สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ วันนี้เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนี้ก็จะเป็นประเด็นของเต็งแชมป์ NBA อัปเดตล่าสุดนะครับ หลังจากที่ ตลาดของพวก free agent หรือการ draft หรือ summer league อะไรต่างๆพวกนี้มันจบลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออยู่เพียงแค่ 2 คน เดเมียน ลิลลาร์ดแล้วก็เจมส์ฮาร์เดนว่าสรุปแล้วเนี่ยจะถูกเทรดไป ยัง ไมอามี่ฮีทแล้วก็ LA Clippers สมใจนึกหรือเปล่า ก็ตอนนี้นะครับมุมมองผู้เชี่ยวชาญที่สุดอย่างทางลาสเวกัสเนี่ย ก็ยังคงยกให้กับเดนเวอร์นักเก็ตส์แชมป์เก่านะครับ ให้เป็นเต็งหนึ่งที่ราคา1บวก475 ก็คือลงทุนไป 100 ก็จะได้คืน 475 นะครับ ตอนนี้เนี่ย เดนเวอร์เองก็เสียผู้เล่นที่เป็นชุดสำรองสำคัญอย่างบรูซบราวน์กับเจฟกรีนไปนะครับ แล้วก็ ยังเก็บทางเรจี้แจ็กสันซึ่งปีที่แล้วเนี่ยแจ็กสันแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ เป็นเหมือนกับกองเชียร์มากกว่า ก็เชื่อว่าซีซั่นที่จะถึงเนี่ยคงจะมีบทบาทเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับคริสเตียนบราวน์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเด็กดาวรุ่ง แล้วก็ฟอร์มใช้ได้เลย แล้วก็ตอนนี้ตัวที่จะรอต่อคิวจะก้าวขึ้นมาก็เป็นตัว swingman คือเล่นได้ทั้ง shooting guard small forward อย่างเพตันวัตสันนะครับ draft มาอันดับ 30 เมื่อปีที่แล้ว ก็ต้องรอดูช่วงอุ่นเครื่องช่วงเข้าแคมป์แล้วครับ ว่าจะเข้าตาโค้ชไมค์มาโลนแค่ไหน นักเก็ตเองยังไปเซ็นตัวประสบการณ์อย่างทางจัสตินฮอลิเดย์มาด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกตัว rookie อย่างจูเลียนสตอเทอร์มีอย่างเจเลนพิกเกตแล้วก็อย่างฮันเตอร์ไทสันก็ต้องเลือกมาสักคนหนึ่งแหละ ว่าจะมีใครผลงานที่คล้ายกับบราวน์ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนเต็ง 2 ตอนนี้คือบอสตันเซลติกนะครับ เปลี่ยนแปลงทีมอยู่เยอะพอสมควรเลย ก็ ล่าสุดก็อย่างที่มีข่าวต่อสัญญาเจเลนบราวน์นั้นแพงสุดในประวัติศาสตร์เลยครับ เป็นหมื่นล้านบาทเลย แล้วก็เคลียร์กัปตันทีมออกไป มาคัสสมาร์ทเป็นแลกคริสแทปพอซิงกิตเอามาเน้นเพิ่มมิติเกมบุก แล้วก็ยังไม่เก็บแกรนท์วิลเลียมฟอร์เวิร์ดสำรอง ซึ่งเก่งเกมป้องกันนะครับ ออกไปอีกคนหนึ่งก็เหมือนว่าโค้ชโจมัสซาร่าเนี่ยเขาชอบเกมบุกมากกว่าตัวป้องกัน เต็ง 3 คือฟินิกซ์ซันนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่บวก 600 ครับ คือเมื่อกี้ลืมบอกราคาของเซลติกไปอยู่ที่บวก 500 นะครับ ฟินิกซ์ซันเนี่ย ตอนนี้ก็มี 3 ตัวหลักในการทำสกอร์แหละ ก็คือเควินดูแรนต์เดวินบูเกอร์ แล้วก็ทางแบรดลีย์บิลคำถามก็คือว่า NBA มันแข่งทั้ง 82 นัดนะครับ ตัวเลือกอื่นๆเนี่ยจะเก่งพอจะทดแทนเผื่อว่า 3 คนเนี่ยเจ็บหรือว่าจะต้องพักบ้างไหม เจมส์โจนผู้บริหารนั้นไปเอาอย่างเอริกกอร์ดอนกาตัวประสบการณ์เข้ามานะครับ แล้วก็เอาพวกเด็กมีแววโบโบ ยูตะวัตานาเบะ ชิมิซี่เมตู เอาเข้ามาเผื่อหวังจะมีสักคนหนึ่งทำผลงาน โค้ชแฟรงค์โวเกิลก็งานหนักเหมือนกันนะครับ เพราะต้องต่อจิ๊กซอว์กันหลายต่อหลายส่วนทีเดียว แล้วก็ต้องหาทางใช้งานเซนเตอร์ราคาแพง อย่างเดียงเดเอตันอีกคนหนึ่งด้วย เต็ง4คือมิวอกกี้บัคนะครับ บวกที่ 700 บัคเองเนี่ยก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงแกนหลักนะครับ เก็บบรูคโลเปสกับคริสมิดเดิลตันเอาไว้ ประสานงานกับทางฝั่งยานิสอันเดโตคุมโบแล้วก็จูฮอลิเดย์ ก็เปลี่ยนอย่างเดียวก็คือโค้ชนี่แหละครับ ปลดไมค์บูเดนโฮเซอร์ออกไป เพราะว่าทำทีมตกรอบเร็วกว่าที่คาดหวังไปจ้างเอเดนกิฟฟินนะครับ ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมเข้ามา ไมอามี่ฮีทครับ รองแชมป์เก่าตอนนี้ราคาอยู่ที่บวก 1,000 นะครับ อยู่ในสถานะที่ยังคาราคาซังเพราะรอเดมิเลเลตเนี่ยแหละว่าสุดท้ายนั้นโจโครนินผู้จัดการทีมพอร์ตแลนด์จะปล่อยมาเมื่อไหร่นะครับ เห็นโครนินก็บอกว่าพร้อมจะลากเรื่องกันแบบยาวๆเลย ตอนนี้ฮีทเองก็เสียพระรอง 2 คนไปนะครับแม็กซ์รูทกับทางเกฟวินเซนต์ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าเวกัสนี่ยังให้ราคาพวกเขาเหนือกว่า Golden State Warriors แล้วก็ LA Lakers 2 ทีมขวัญใจแฟนบาส ซึ่ง 2 ทีมนี้อยู่ที่ราคาบวก 1,200 ด้วยนะครับ นั่นคืออัปเดตเรื่องราวบาสเกตบอลให้กับแฟนๆ ในกลุ่มของ Rebound911 ได้ฟังกันในวันนี้ครับ